ข้าราชการที่นี่รวมถึงสิ่งที่คนเล่าให้ฟังว่าทั้งผู้ว่าราชการที่อยู่แถวนี้ก็ทำงานถึง3 ทุ่ม 4 ทุ่มเพื่อที่จะช่วยกันทำให้ดับไฟป่าให้ได้มากที่สุด แต่ว่ามันเกาไม่ถูกที่คันแล้วไงคือมันไหม้สัก100%เราช่วยได้แค่วันละ3-4%เนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้ปัญหาฝุ่นดีขึ้น แต่อย่างน้อยถ้ายังไม่ได้ก็คงไล่เอาว่าอาทิตย์นี้ทำอะไรเดือนหน้าทำอะไรปีหน้าทำอะไรเนี่ยรับรองว่ามันจะผ่อนหนักเป็นเบาว่าเพราะว่าปัญหาถ้าจะพูดกับนายกตรงๆเลยมันเป็น logistic problem ครับ มันไม่ได้เป็น technical problem เพราะฉะนั้นถ้าเราแก้ไขปัญหาเรื่องการ logistic ลำเลียงน้ำลำเลียงคนเข้าไปดับไฟป่าให้มันถึงจุดได้เร็วกว่านะถ้าภาษาท่านก็คงจะบอกว่ามันคือการที่เราเข้าใจ pattern ของไฟ แล้วมี economies of speed ก็คือไปให้ถึงก่อนที่ไฟมันจะลาม กับ economies of scale คือการขยายทีมในการแก้ไขปัญหาให้มันครบทุกจุดในเวลาที่มันพร้อมๆกัน coordinate ยังไงได้เนี่ยปัญหาเรื่องนี้แก้ได้ และเมื่อเราแก้ปัญหานี้ได้จะกลายเป็นเศรษฐกิจในการบริหารไฟป่าที่เอาไปทำต่อในประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศที่มีปัญหาอย่างนี้ได้ เราจะกลายเป็นมหาอำนาจในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในเรื่องนี้ได้ ต้องใช้ดาวเทียมแบบไหน ต้องใช้ข้อมูลจาก NARIT แบบไหน ต้องใช้โดรนแบบไหนอะไรทั้งหลายเนี่ยเราสามารถเป็นเอาเทคโนโลยีมารวมกัน แล้วก็กลายเป็นบริการเหมือนอย่างที่หลาย ๆ ประเทศเวลาแก้ไขปัญหาน้ำท่วมได้ก็เอามาขายประเทศไทยใช่ไหมครับก็คล้าย ๆ กันแหละครับก็เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้ในภาพยาวใน 5 ปีเป็นต้น
เรื่อง เมื่อวานนี้ที่บอกว่าประกาศ